หาคู่ให้ลูกศิษย์ อันนี้อยู่ในสั่งจิตชีวิตคู่ครับ คุณเจอคนแบบไหนอะวันนี้นะครับเจอคนที่ไม่ถูกใจใช่หรือเปล่านะหนูต้องนะครับ ปฏิบัติเขาทุกอย่างแต่ไม่เห็นเขาแอคกลับมาให้หนูเลยต่างๆพวกนี้ครับอันนี้เนี่ยครูพยายามคอมเมนต์นิดนึงว่าคนที่มี mindset แบบนี้เราเรียกว่าประเภท act to me คือต้องการให้โลกวิ่งรอบตัว นะครับแต่จริงแล้วถ้าเราศึกษากันจริงๆเนี่ยครับ ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากให้คนอื่นปฏิบัติให้กับตัวเองทั้งนั้นนะครับ อันนี้อยู่ในสั่งรักครูขยี้ไว้เต็มเลยนะครับเรื่องของ เพราะหลายคนมักมี mindset อันนี้ว่าถ้าคุณรักฉันนะฉันไม่รวยฉันไม่มี ฉันไม่สวยฉันไม่มีเงินทองแต่คุณต้องรักฉันที่ใจสิอะไรต่างๆพวกนี้ครับนะ จริงๆมันมีความลับอยู่ มันไม่เหมือนกับละครครับชีวิตจริงอะครับมันไม่เหมือนกับโฆษณาครับ ทุกคนอยากได้อะไรก็ตามแต่ ภายใต้ความอยากของตัวเอง ถ้าวันนี้ไม่มีใคร action ให้กับเราเลยไม่มีใครเราต้องวิ่งตามเขาอย่างเดียวแสดงว่าอะไรครับคุณไม่ตอบโจทย์ความอยากเขา แต่ที่เรายังคงวิ่งตามยังคงคาดหวังในตัวของเขาเพราะอะไรครับเพราะคุณนะครับต้องการเขาเพื่อตอบสนองความอยากตัวเอง คุณไม่โลกสวยนะครับอันนี้คือ <laughs> พูดแบบกลางๆที่หลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องความรักมันต้องเป็นรักแท้มันต้องเป็นรักแท้นะผมรักเขาคนเดียวหนูรักเขาคนเดียวมันต้องเป็นรักแท้จริงไหมครับ คุณแค่ต้องการเขามาตอบสนองตอบโจทย์ปมของตัวเองบางอย่างแล้วเขาก็แค่ต้องการคุณมาตอบสนองตอบโจทย์ปมของตัวเองบางอย่างไม่มีรักแท้ครับ วันหนึ่งถ้าคุณตอบโจทย์ปมของเขาไม่ได้ เขาก็เลิกกับเราวันหนึ่งถ้าเขาตอบโจทย์ปมของเราไม่ได้เราก็เลิกกับเขา บางคนแต่งงานมาลูกสองลูกสามมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองก็มาเลิกกันครับเพราะอะไรครับมันไม่ใช่รักแท้ครับ แค่มันอยู่ด้วยกันแล้ว รู้สึกว่าไม่ค่อยตอบโจทย์กันแล้วรู้สึกว่าความคิดเห็นมันเริ่มไม่ตรงกันเริ่มขัดแย้งกันมากขึ้นก็เลิกครับ นะครับ อันนี้อยู่ในสั่งรักแล้วคนที่ต้องการมีคู่ชีวิตที่ได้ดั่งใจและกันอันนี้อยู่ในสั่งจิตชีวิตคู่ คุณไม่มีทางเจอคนที่ได้ดั่งใจได้ครับ ตราบใดที่คุณตั้งค่าสมอง mindset ข้างในแปลกๆเอาไว้ครับหนึ่งคุณดูละครไหมคุณดูซีรีส์ไหมคุณมีทัศนคติความเชื่อเหล่านั้นยังไง สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหมือนกับแผนที่ที่ direct ให้คุณไปเจอ เรื่องราวแปลกๆบางอย่างที่คุณไม่ต้องการทั้งที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจครับ แต่สมองคุณโดนโปรแกรมไว้จากสื่อจากสิ่งแวดล้อมจากความเชื่อ นะครับส่วนนี้เราเรียกว่า reticular activating system คือมันคือระบบ ประสาทสมองของเราเองครับที่คุณตั้งค่าไม่เป็น แล้วคุณหลอกสมองตัวเองไม่ได้สุดท้ายคุณต้องเจอแต่คนแบบเดิมๆซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆแค่นี้เองครับ นะไม่มีเยอะครับ